รู้หรือไม่โมอายไม่ได้แค่นั่งเท่ๆอยู่เฉยๆ ใช่แล้ว เรากำลังพูดถึงเจ้าโมอายรูปสลักหินยักษ์หน้าตาขรึมที่ตั้งเรียงรายอยู่บนเกาะอีสเตอร์ หรือชื่อท้องถิ่นว่าราปานุยอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ห่างไกลจากทุกสิ่งราวกับเป็นบ้านของเอเลี่ยน โมอายมีมากกว่า เก้าร้อย ตัวบางตัวสูงเกือบ สิบ เมตรหนักกว่า แปดสิบ ตัน คนสมัยก่อนลากมันไปตั้งเรียงๆกันได้ยังไง คำถามนี้ยังคาใจนักวิทยาศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ตัวมันถูกฝังไว้ใต้ดินจากการสึกกร่อนและเวลานับร้อยปี อาจจะเห็นโมอายได้แค่หัว แต่จริงๆแล้วเป็นหินเต็มตัว ยังไม่มีคำตอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อกันว่าเป็นอนุสาวรีย์บรรพบุรุษ แต่มีเพียงไม่กี่ตัวที่หันหน้าออกทะเลซึ่งนักโบราณคดีแซวว่า อาจจะเฝ้ารอของการส่งสารจากโลกอื่นอยู่ก็เป็นได้ โมอายไม่ใช่แค่หินธรรมดาแต่คือปริศนาแห่งอดีต ทั้งน่าทึ่งน่ารักน่าขนลุกนิดๆและแอบเตือนใจเราว่า ถ้าไม่ดูแลโลกให้ดี อารยธรรมก็อาจล่มสลายแบบเงียบๆได้เหมือนกัน